สวัสดีครับทุกคนผม Thada Rubik นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับโปรเจกต์ Thada X นะครับ
Audio Jungle.
โดยโปรเจกต์นี้นะครับถูกสร้างขึ้นเพราะผมเห็น cuber หลาย ๆ คนนะครับมีความสามารถที่ดีนะครับและรูบิกที่ดีนะครับแต่รูบิกของทุกๆคนนะครับทุกๆคนเลยนะครับเมื่อใช้รูบิกไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับหรือระยะหนึ่งแล้วเนี่ยรูบิกนะครับจะเกิดคราบนะครับกลไกข้างในจะแห้งเกิดคราบนะครับและขาดน้ำมันนะครับโดยผมจะรับหน้าที่เป็นผู้ใส่น้ำมันให้นะครับและนะครับไม่ได้มีแค่การใส่น้ำมันนะครับจะมีทั้งการติดแม่เหล็กนะครับการทำความสะอาดการซ่อมการประกอบรูบิกต่างๆนะครับคือผมทำได้หมดนะครับเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้นะครับโดยการ lube นะครับไม่ได้เป็นแค่การ lube ธรรมดานะครับจะเอาออกมาเช็ดนะเอาออกมาล้างนะครับและจะทำเกี่ยวกับการทำความสะอาดสปริงนะครับแล้วก็การ lube การ lube ก็จะ lube ข้างในเลยนะครับเป็นน้ำยาเฉพาะนะครับไม่ใช่น้ำยาแบบน้ำยาทั่วไปนะครับจะเป็นน้ำยาเฉพาะสำหรับรูบิกเลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับโปรเจกต์นี้นะครับได้ทำร่วมกับร้าน candyspeed ดอท คอม นะครับนั่นหมายความว่ารูบิกทุกลูกนะครับในร้าน candyspeed นะครับสามารถนำเข้าโปรเจกต์ Thada X ได้นะครับและมีส่วนลดให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อซื้อจากร้าน candyspeed และนำมาเข้าโปรเจกต์ Thada X นะครับโดยผมไม่ได้บังคับนะครับว่าถ้าซื้อจาก candyspeed เราต้องมามันเอามาเข้า Thada X นะครับไม่บังคับนะครับจะเข้าก็ได้หรือไม่เข้าก็ได้นะครับแต่ถ้าเข้าจะได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อทำการใส่น้ำยาอะไรต่างๆนะครับเป็นลด ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการทำของผมนะครับผมและในเรื่องราคานะครับผมจะคิดจากฟังก์ชันในการทำของลูกค้านะครับอย่างเช่นการติดแม่เหล็กการ lube นะครับผมก็จะคิดประเมินราคาตามสิ่งที่ลูกค้าสั่งนะครับโดยการ lube นะครับสามารถสั่งได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับว่าอยากได้รูบิกที่มี feeling รูบิกที่มีความรู้สึกประมาณไหนนะครับอ่าผมสามารถทำให้ได้นะครับและถ้าใครสนใจนะครับสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับเป็นลิงก์ของเพจ Thada Rubik นะครับสามารถกดเข้าไปและสามารถสอบถามเข้ามาใน inbox ได้เลยนะครับในเพจ Thada Rubik นะครับผมโอเคนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับโปรเจกต์ Thada X ที่ผมมาอธิบายให้ทุกๆคนฟังนะครับและโปรเจกต์นี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ผมได้ลงคลิปนี้ออกไปนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับอ่าถ้าใครสนใจก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ